ใครที่กำลังมองหาร้านขาย ไอ ดี LINE Rangers สวยๆนะครับซื้อไปพร้อมปั้นเล่นได้เลยนะครับขอแนะนำนะครับร้าน Sato Shop นะครับจะมี ไอ ดี ไก่ป้ายเหลืองนะครับที่มีตัวละครสวยๆนะครับพร้อมปั้นเล่นไปได้เลยนะครับเยอะแยะไปหมดเลยสามารถมาเลือกซื้อกันได้เลยนะครับแล้วก็จะมี ไอ ดี ป้ายเหลืองโคตรสวยนะครับที่มีตัวละครสวยๆอะป้ายเหลืองที่มีตัวแจ่มๆที่หลายคนหากันนะฮะนี่ครับมีตัวนี้คู่กับตัวนี้ตัวนี้คู่กับตัวนี้เยอะไปหมดเลยนะครับแล้วก็จะมี ไอ ดี ป้ายเหลืองพร้อมเล่นนะครับที่ซื้อไปเนี่ยพร้อมเล่นเลยนะครับนี่ฮะซื้อไปพร้อมเล่นได้เลยบอกได้เลยว่าแบบซื้อไปพร้อมเล่นมีทั้งกบมีทั้งเกียร์นะครับอ่าพร้อมเล่นได้เลยนะครับใครที่สนใจก็สามารถทักแฟนเพจ Sato Shop ไปได้เลยนะครับสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม LINE Rangers นะครับอยู่กันในช่อง Nueng GTC คลิปนี้นะครับผมจะมาปั้น Brownร็อกตัวแบบนี้นะให้ขึ้นเป็นร่างเก้าดาว max ให้ทุกคนดูกันนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าผมจะสุ่มได้ความสามารถเก้าดาวอะไรนะครับแล้วก็จะใช้ตัวจุติในการอัพเวลเนี่ยกี่ตัวนะฮะถึงจะขึ้นเป็นเก้าดาว max ไปดูกันครับสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับอันนี้เราก็อยู่กันใน ไอ ดี ของคุณแฮปปี้นะฮะพอดีคุณแฮปปี้นะเออรอนะเรียกว่ารอ Brownร็อกนะฮะแล้วก็เปิดได้มาแล้วนะครับก็เลยส่งมาให้ผมนะครับผมก็เลยอ่ะอยากปั้นเนี่ยขึ้นเก้าดาว max ทำเป็นคลิปให้ทุกคนดูกันว่าเฮ้ยวัตถุดิบนะตอนเนี้ยมันประมาณไหนนะฮะมันก็ประมาณเดิมแหละแต่ก็อยากปั้นให้ดูนะฮะและก็จะทดสอบนะฮะแล้วก็พูดคุยเบื้องต้นนะฮะก่อนที่จะมาเป็นคลิปเต็มในเรื่องที่เฮ้ย Brownร็อกกลับมาแบบเนี้ยเออแล้วดูออกกันเยอะอย่างเงี้ยอนาคตจะโดน nerf ไหมอ่าอันนี้คือประเด็นนะฮะอันนี้นะฮะผมก็ต้องบอกตามตรงว่าผมก็ไม่สามารถคาดการณ์ได้ว่าจะโดน nerf ตอนไหนนะฮะหรือว่าอาจะเก่งถึงขนาดไหนนะฮะแต่เบื้องต้นผมมองที่ว่าปั้นก่อนได้เล่นก่อนนะฮะแล้วคุณแฮปปี้เนี่ยเขาจะปั้นขึ้นเก้าดาว max เลยนะฮะเดี๋ยวเราไปปั้นกันเลยดีกว่านะครับมาอันนี้ผมฟาร์มอะไรไว้เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ครับ Brownร็อกไปครับลุยอ่าเพื่อไม่ให้เสียเวลาครับผมไปครับแล้วก็จะเป็นกบม่วงยี่สิบตัวอ่านี่ครับกบม่วงยี่สิบตัวไปครับน่าจะพอดียี่สิบหรือเปล่า <laughs> อ่าโอเคครับเอากบไหวพริบยัดไปเลยน่าเสียดายนะครับเพราะว่าวันนี้ไม่ใช่วันศุกร์นะฮะถ้าเป็นวันศุกร์ก็จะได้อ่าคูณสองเลเวลนะฮะก็ Ranger จะ max ง่ายขึ้นนะฮะวันนี้เป็นวันพฤหัสนะครับอ่ะไปยี่สิบตัวพอดีไหมพอดีเป๊ะนะฮะโอ้โหพอดีเป๊ะเลยยี่สิบตัวเรียบร้อยนะฮะก็เป็นกบม่วงยี่สิบตัวอ่าต่อด้วยการยัดไอ้นี่ไปเลยครับเลเวลเลยนะครับผมฟาร์มมาแล้วไม่รู้ว่าจะพอทำขึ้นเก้าดาว max ไหมเดี๋ยวเราจัดเกียร์ไปทดสอบใน พี วี พี กันนะครับว่าเป็นยังไงและไปลุ้นความสามารถเก้าดาว max กันไปครับ max เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะก็อันนี้ผมเตรียมวัตถุดิบมา อันนี้ก็เตรียมมาไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่านะ นี่แค่ร่าง Hyper Max ก็ใช้ค่อนข้างเยอะ อาจจะต้องมีการแบบกินคลังนะของ ไอ ดี นี้นะผมว่านะ อ่ะ ไปนะฮะร่าง max แหละ เดี๋ยวเราไปขึ้น เก้า ดาวลุ้นความสามารถกันดีกว่านะครับ อ่า นี่นี่ครับ ขึ้น เก้า ดาวลุ้นร่างโคลนนะฮะ อยากได้ร่างโคลนนะฮะ ขอเป็นร่างโคลนนะฮะ อ่า ขอเป็นร่างโคลนนะครับ ไป อัปเกรดขึ้น เก้า ดาวขอเป็นร่างโคลนครับ Brownร็อคครับผม ไปครับ เอาซักยกเลิก สาม ที <laughs> กดไป ร่างโคลนออกมาร่างโคลนร่างโคลนร่างโคลนโอ้โห เป็นเพิ่มแร่ สามร้อย นะฮะ ถามว่าดีไหมดี แต่ผมอยากให้ ไอ ดี คุณแฮปปี้ได้ร่างโคลนมากๆเลยนะ เออ ผมอยากแบบให้คุณแฮปปี้ได้ร่างโคลนจริงๆอ่ะ กดอีกสักครั้งหนึ่งไหมทุกคน เอ้ย อยากได้ร่างโคลนจริงๆอ่ะ ผมขอกดอีกหนึ่งครั้งแล้วกันนะ พอดีผมคุยกับเจ้าของ ไอ ดี แล้วนะครับว่าขอโอกาสอีกครั้งหนึ่งนะฮะ เออ เพื่อหาร่างโคลนนี่แหละ ร่างโคลนเนี่ยสุดเลย ไม่เอาสองอันนี้ขอเป็นร่างโคลนนะครับ ไปครับ หนึ่ง คุณแฮปปี้อย่าว่าผมนะ สอง ร่างโคลน ร่างโคลน ยอดนะ โอ้โห ร่างโคลนออกครับทุกคน ยอดสุดยอดครับ ร่างโคลนนะฮะ สุดยอดครับ อือหือ อ่ะ เรียบร้อย เสร็จละนะฮะ Brownร็อคของเรา เดี๋ยวผมขอเวลาไปอัพเลเวลสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเจอกันนะครับผม ไปตอนนี้นะครับผมคิดว่าน่าจะมีปัญหาเรื่องเลเวลนะฮะ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราใส่กบ เก้า ดาวไป สี่ ตัวครับ อ่า เป้าหมายเราคือ เก้า ดาว max นะฮะ ตอนนี้ผมว่าน่าจะเกลี้ยงคลังอยู่เหมือนกัน แต่คิดว่าน่าจะได้อยู่ ไปครับ ไป อัพใส่กบ สี่ ตัว ปั้น เก้า ดาว max นะครับ โอ้โห นี่ฮะ ไปเพิ่มเลเวลกันต่อนะครับผม ไป หลังจากนะครับที่ผมปล่อยฟาร์มทิ้งไว้เนิ่นนานนะฮะ อันนี้ขอแนะนำเลยนะครับสำหรับใครที่จะปั้น Ranger ขึ้นเก้าดาว max เนี่ยควรที่จะต้องเตรียมวัตถุดิบเยอะจริงๆนะครับยิ่งเป็นวันนะฮะวิธีการสังเกตวันว่าเฮ้ยวันไหน buff Ranger สองเท่านี่ครับผสม Ranger สองเท่าก็คือวันศุกร์กับวันเสาร์อาทิตย์นะฮะซึ่งวันพฤหัสไม่ได้ buff Ranger สองเท่าก็จะเปลืองคลัง Ranger เราเป็นอย่างมากเลยนะฮะจากต้นคลิปเนี่ยเราจะสังเกตได้นะครับว่าในคลังผมเนี่ยมีประมาณเกือบหกร้อยใช่ไหมหกร้อยเกือบเจ็ดร้อยตอนเนี้ยเหลืออยู่สามร้อยกว่าเนี่ยฮะ กินไปสามร้อยกว่าตัวนะครับโอ้โห เยอะมากๆเลยนะครับอันนี้ผมก็มาไล่เก็บไล่ฟาร์มนะฮะ เพื่อที่จะทำ Balrog เก้าดาว max นะฮะมา ดูสิ Ranger ขึ้นเก้าดาว max นี่กินวัตถุดิบคลังมากนะฮะนี่ครับแต่ไม่เป็นไรฮะ คุณแฮปปี้นะฮะเรียบร้อยนะครับผม Balrog เก้าดาว max นะครับผมเดี๋ยวผมพาทุกคนไปทดสอบกันหน่อยสิว่าเป็นยังไงนะฮะ Balrog เก้าดาว max นะฮะเอ้ยหล่อๆเท่ๆเลยนะครับแบบนี้ก่อนที่จะไปทดสอบนะเนื่องด้วยที่ Balrog ยังไม่มีเกียร์เนาะเดี๋ยวขอใส่เกียร์แป๊บหนึ่งนะฮะไปครับ เรียบร้อยนะครับอันนี้ผมใส่เซตเกียร์มาให้แล้วนะครับก็เป็นเซตที่เรียกได้ว่าตึงเลยนะฮะจะมีทั้งด้านโดนแน่นอนนะฮะสาม option หลักนะฮะอ่ามีปล่อยตัวไวโดนแน่นอนโจมตีรวมนะฮะอันนี้เป็นดาบของ อ่ารูเดียสนะครับแล้วก็จะเป็นทางด้านหมวกบักเก็ตนะฮะสิบปีก็จะมีพลังชีวิตมีต้าน และก็มีลดแร่นะครับบวกกับสร้อยโอบจันทามีหลบนะฮะอ่าหลบ skill ลดแร่นะฮะแล้วก็เพิ่มแม่นยำทักษะนะครับก็จะมีหลบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วก็ต้าน skill เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะเดี๋ยวไปทดสอบกันว่าเป็นยังไงนะฮะ Balrog ไป เดี๋ยวพาไป พี วี พี ด้วยนะครับเดี๋ยวผมพาจัดทีมไป พี วี พี ด้วย เออ Balrog นี่มันแบบยังไงก็ต้องมีอ่ะผมบอกแค่นั้นเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวมาทดสอบ damage ตรงนี้กันนิดนึงนะว่าเป็นยังไงนะฮะทางด้าน Balrog นะฮะไปลุย นี่ครับปล่อยมาเลยอันนี้เป็น skill buff นะครับผม โยนไม้มา โยนมาปึ้งนะฮะเออนี่ครับโยนมา นี่ครับแจ่มๆเลยฮะ Balrog นี่ครับออกมาสองตัวก็คือติดล่างโคนครับ อ่า เฮ้ยมีความถึกด้วยเว้ยเอ้ยนี่ไงโยนหายครับ นี่ฮะโยนหายเดี๋ยวขอจัดทีมไปลุย พี พี สักครู่หนึ่งนะฮะไปครับเรียบร้อยนะครับก็จะเป็นทางด้านเก้าดาว max ห้าตัวนะครับกับอีกฝั่งหนึ่งนะฮะจะนำทีมด้วยอคอนะฮะอาร์บราวมืดฟีเลนเฟรุนและก็ฟิสนะฮะอ่าไปลุยกันดีกว่านะครับว่าใน พี วี พี จะเป็นยังไงเออ Master สามนะฮะ ไปครับ พอได้ Balrog ตัว damage หลักแสงเราเข้ามาผมเรียกได้ว่าเล่นง่ายนะมีทั้งนาฬิกาปู่อดูบิสนะฮะอ่า damage ไฟไม้ก็มีแล้ว สบายสบายครับไป ไปฮะ ทีมแรกเราไปเจอจะไหวไหม โอ้โห โดนห้าวินาทีมานะฮะ ไม่เป็นไร ไอเทม <laughs> ไอเทมเราเรียบร้อยเลย ไป โอ้โห ไม่ไหวฮะ โดนดันยับเลย <laughs> อ่า ไม่เป็นไรฮะ เอาเดี๋ยวเอาอีกเกมนึง โอ้โห อันนี้ไม่ไหวฮะ อันนี้ผมอาจจะตั้งพลาดหน่อยนะฮะ เริ่มต้นพลาดไปหน่อย นี่ครับ ต่อครับ ดุเดือดกันจริงๆนะฮะ มาเตอร์ โอ้โห เดี๋ยวลองทีมนี้กันดีกว่านะครับ อ่า เรามีทางด้านตัวเมกุมินนะฮะ ธาตุไฟหลักของเรานะครับ เดี๋ยวมาดูกัน ไป ผมตั้งตัวได้แหละ นะฮะ เออ ได้ไหม โอ้โห ไม่ไหวว่ะ คือแรก ตอนนี้ผมว่า ไอ ดี ของคุณแฮปปี้นะ ผมน่าจะต้องมาจัดการเรื่องแร่ที่แบบมันปล่อยไม่พอเนาะ มันดูแบบ มันหนืดๆ มันหน่วงๆแร่ไปหน่อยนะฮะ อาจจะต้องมาไล่ทำออฟแหละนะฮะ ออฟทางด้านเกียร์เจ็ดดาวอะนะฮะ เออ ไอพวกออฟสี่อะ ต้อง ต้องเอาพวกเขี้ยวอัพเยอะๆนะฮะ อืม มันปล่อยมันดูหนืดๆนะ เนี่ย มันดูหนืดๆนะฮะ ปล่อยแล้วหนืดๆ อาจจะต้องปรับนะฮะ เพื่อให้แบบ จำนวนเราไปสู้ฝั่งเขาได้นะครับ เออ อ่ะ ต่อครับ อ่ะ อีกเกมนึงเกมสุดท้ายนะฮะ ไปโชว์ศักยภาพหน่อยบาวร็อก <laughs> โชว์สักเกมหนึ่งนะฮะ แต่ผมต้องไปปรับเกียร์หลายๆตัวให้ balance หน่อยนะฮะ ทุกคนสังเกตดิ เนี่ยผมเล่นแค่ห้าตัวเนี่ย แร่มันยังแบบไม่พอกันเลยอ่ะ เออ ถ้าเป็น ไอ ดี ผมอ่ะแบบ ปล่อย เอ บี เอ บี ได้ตลอดอะฮะ ผมทำไปสองร้อยต้นๆนะฮะ อืม นี่ครับ อ่ะ อันนี้ทีมอาจจะไม่ตึงมากนะฮะ ก็จะเป็น damage ช่วยนะฮะ บาวร็อก เห็นไหม damage เมกุมินรูเดียสบายๆครับ ไป นี่ต้องปรับจริงๆนะ ผมว่าต้องปรับเกียร์หน่อย เพราะว่ามันมีปัญหาเรื่องแรกจริงๆนะครับ ไป ลุยกันต่อครับ อ่ะ เกมสุดท้ายแล้ว อ่ะ ไปครับ ลุย บาวร็อกเรา จัดไป อืม อันนี้เป็น ไอ ดี แบบ เติมหนักนะฮะ อ่า คุณแฮปปี้นะ เรียกได้ว่าเติมหนักจริงๆนะฮะ หมดไปเยอะนะ อยู่หกสิบเจ็ดนะฮะ เก้าดาว max ห้าตัวเกียร์ก็ ช่องแรกเบิ่มๆเลยนะฮะ อนาคตก็หาแบบช่องกลางอะไรพวกนี้นะครับ สบายๆแหละ เออ ได้ไหมโอ้โห โดนดันยมทูต <laughs> อ่ะ ประมาณนี้นะครับ สำหรับ ไอ ดี คุณแฮปปี้นะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ ที่ส่งมาให้ได้เล่นนะฮะ สำหรับ ไอ ดี นี้นะครับ เบื้องต้นผมต้องไปดูเรื่องเกียร์ให้ละเอียดมากขึ้นกว่านี้นะฮะ แต่ก็สวยๆเลยนะครับ damage บาวร็อกแสงนี่จำเป็นอยู่แล้วนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า ขอบคุณทุกคนที่ดูจบนะครับ ผมบ๊ายบาย สวัสดีครับ